ทนายความสาวคามิล วาสเกวซดังใหญ่แล้ว ประเดิมถ่ายภาพลงปกนิตยสาร บันเทิงเทศสวัสดีครับ ล่าสุดหลังขึ้นว่าความในคดีที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก คามิล วาสเกวซก็ได้มีโอกาสโพสท่าขึ้นปกนิตยสาร Hola USA และได้เปิดใจในหลาย ๆ เรื่องด้วย คามิลได้กล่าวว่า ฉันทำงานกับจอห์นนี่ เดปมาตลอด 4 ปีครึ่งที่ผ่านมา ทำงานในทุกประเด็นที่สำนักงานทนายความมีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งตอนที่ได้รับมอบหมาย ก็คิดทันทีว่าฉันต้องมีบทบาทในการทำคดีนี้ ฉันเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวในทีม และรู้ปูมหลังของจอห์นนี่ เดปและเคยทำงานกับเขามาก่อน รู้เรื่องราวของเขา เบนจามิน ชิลกับฉันก็ทำงานเกาะติด และฉันก็เริ่มรวบรวมทีมจากบุคลากรในบริษัท ที่คิดว่าจะให้แง่มุมที่แตกต่างกัน และมีความสามารถ มีความถนัดที่แตกต่างกันออกไป เรามีคนที่เขียนดีมาก มีคนที่คิดวางแผนเก่ง จนกลายมาเป็นทีมทนายความที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำงานด้วย นอกจากนี้ขณะที่ทีมต้องรอคำตัดสินกันอย่างตึงเครียด คามิลบอกว่าทีมทนายความก็ใช้วิธีการเล่นเกมเศรษฐีเพื่อฆ่าเวลาระหว่างรอคอยคำตัดสิน ตอนที่มีการแจ้งว่าจะมีการอ่านคำตัดสินแล้ว เรากำลังเล่นเกมเศรษฐีกันอย่างจริงจัง ถึงแม้จะเครียดแบบนั้น แต่เราก็เล่นกันแบบจริง ๆ จังๆ แล้วเราก็ปาร์ตี้กัน จนสุดท้ายผลก็ออกมา ซึ่งคามิลเล่าว่าพวกเธอติดต่อถึงจอห์นนี่ เดปทันทีหลังจากที่คดีออกมา เธอกล่าวว่าเรา FaceTime หาเขาทันที เขาดูโล่งอกมากๆ ดูแฮปปี้มาก ดีจริงๆ ที่ได้เห็นเขายิ้ม จากคนที่บอกว่าไม่เคยเห็นจอห์นนี่ เดปยิ้มแบบนั้นนานมาแล้ว 6 ปี ซึ่งความจริงเขาก็ได้อะไรบางอย่างในชีวิตกลับคืนมา และเขาก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องในฝั่งของตนเอง เขาดูตื้นตันมากๆ พวกเราทุกคนอยู่ตรงนั้น คิดถึงช่วงเวลาตรงนั้นยังซึ้งอยู่เลย ที่เราได้มอบชีวิตคืนให้กับเขา แต่สำหรับคามิลแล้ว เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เธอได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นหุ้นส่วนของสำนักงานกฎหมาย และยังกลายเป็นคนดังไปทั่วโลก เธอกล่าวว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เหนือจริง พูดตามตรงเลย ฉันซาบซึ้งนะ ฉันแค่พยายามทำงานของตัวเอง ฉันรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะลูกความ อาจจะเป็นเพราะธรรมชาติของคดีประเภทนี้ที่กลายเป็นที่สนใจมากๆ แต่การที่ทีมทนายความได้รับความสนใจไปด้วยแบบเนี้ย มันก็น่าสนใจดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก MGR Online สวัสดีครับ